ข้อ สามสิบเก้า ต่อตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม เข้าไปในวงจรดังรูป พบว่าหลอดไฟทำงานได้ตามข้อกำหนด นี่นะครับวงจร ที่เป็นข้อกำหนดมาครับ ก็ โจทย์จะถามว่าข้อใดที่ทำให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ ก็จะมีข้อ A B C D ดังนี้นะครับ ก็คือกำหนดค่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม มา ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีตัวเลือกคือ A B B C C D แล้วก็ A D นะครับ ข้อนี้นะครับก็มาพิจารณาวงจรของเรากันก่อนครับ วงจรของเราจะมีแบตเตอรี่ มีหลอดไฟครับ แล้วก็มีตัวต้านทานทั้งหมดสามตัวนะครับ กระแสไฟฟ้าจะวิ่งจากขั้วบวกใช่ไหมครับ มาที่ตัวชุดของตัวต้านทานตรงนี้ครับ แล้วก็ออกมา จากวงจรมาเข้าแบตเตอรี่ที่ขั้วลบนะครับ ดังนั้นตรงตอนนี้นะครับ ขั้นแรกจะขอมอง ตัวต้านทานทั้งหมดนะครับ รวมเป็นตัวเดียวไปก่อนเลยนะครับ จะใช้ว่าเป็น R ใหญ่ตัวเดียวไปก่อน คือตัวต้านทานของวงวงจร นะครับ R ของวงจร แต่ว่าทีนี้เนี่ย นอกเหนือจาก R ในวงจรแล้วเรายังมี R ของหลอดไฟด้วยนะครับ ใช้ว่า R หลอดไฟ R หลอดแล้วกันนะครับ ก่อนจะหาค่า R ในวงจรตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะมาเช็คตัวเลือกกันนะครับว่าข้อไหนที่สอดคล้องนะครับ เราก็จะต้องรู้ค่า I หรือกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านวงจรนี้ก่อนครับ I ที่ไหลผ่านวงจรกับ I ที่ไหลผ่านหลอดไฟนั้นจะต้องมีค่าเท่ากัน เนื่องจากว่าวงจรวงจรนี้ครับกับหลอดไฟต่ออนุกรมกันอยู่นะครับ เราก็มาดูที่สเปคของหลอดไฟนะครับ หลอดไฟบอกว่ามีกำลัง เก้า วัตต์ ศักย์ไฟฟ้าตกคร่อม หก โวลต์ เรามีสูตรว่า P หรือกำลังนะครับเท่ากับ I คูณด้วย V นะครับ P ตรงนี้บอกว่า เก้า วัตต์นะครับ เท่ากับ I ยังไม่ทราบคูณด้วย V หรือ หก โวลต์นะครับ ดังนั้นจะได้ว่า I ที่ไหลในวงจรก็คือ หนึ่งจุดห้า แอมแปร์นะครับ I ที่ไหลในวงจรทั้งหมดก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า แอมแปร์ ตรงนี้ครับมีหลอดมีแบตเตอรี่ สิบห้า โวลต์นะครับ หลอดไฟมีขนาด หก โวลต์ ดังนั้นความต่างศักย์ที่ตกคร่อม ตัวต้านทานที่เหลือทั้งหมดก็คือ เก้า โวลต์ แต่ถ้าเราพิจารณาจากทั้งวงจรนะครับ มองเป็นวงจรโดยรวมเลย ก็ใช้สูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ ต่อนะครับ V คือ สิบห้า นะครับ สิบห้า โวลต์ เท่ากับ I I คือ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ทั้งวงจรครับ R ตรงนี้คือต้องเป็น R รวมนะครับ คูณด้วย R รวมของทั้งวงจร ซึ่งยังไม่รู้เป็นเท่าไหร่ ก็แก้สมการออกมาได้ว่าเป็น R รวมคือ สิบ โอห์ม นะครับ R รวมในที่นี้คือ R ทั้งหมดของวงจรนี้บวกกับ R ของหลอดไฟนะครับ ดังนั้น R ของตัวต้านทานนะครับบวกกับ R หลอดไฟจะต้องเท่ากับสิบโอห์มนะครับนี่เป็นสมการที่เราต้องการ ต้องรู้นะครับเพื่อจะหาค่า R ทีนี้เราจะหาค่า R ของหลอดไฟได้นะครับจากสเปคของหลอดไฟที่กำหนดมาให้ว่าหกโวลต์กับเก้าวัตต์นั่นก็คือเราก็นอกจาก P เท่ากับ ไอ วี แล้วยังมีสูตรอีกสูตรหนึ่งครับคือ P เท่ากับ V กำลังสองหารด้วย R นะครับ P เท่ากับ V กำลังสองส่วน R เราก็แทนค่า V เข้ามาครับอ่าโทษครับ เราก็แทนค่า P เข้ามา P คือเก้าวัตต์นะครับ เท่ากับ V กำลังสอง V คือโวลต์หรือความต่างศักย์คือหกกำลังสองหารด้วย R ครับจะได้ว่าย้าย R ขึ้นมาครับย้ายเก้าลงมาจะได้ว่า R เท่ากับหกกำลังสองคือสามสิบหกหารด้วยเก้าดังนั้น R ของหลอดไฟนะครับ R ของหลอดไฟจะมีขนาดสี่โอห์มนะครับเมื่อเราได้ว่า R ของหลอดไฟมีขนาดสี่โอห์มแล้วครับจากที่เรารู้ว่า R รวมก็คือ R ของวงจรข้างนอกนี้นะครับบวกกับ R ของหลอดไฟเท่ากับสิบโอห์ม R หลอดไฟเป็นสี่โอห์มดังนั้นจะได้ว่า R รวมของวงจรมีขนาดหกโอห์มนะครับ ดังนั้น เราต้องการรู้ว่าข้อใดที่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดดังนั้นเมื่อเรายุบตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม แล้วจะต้องได้ หกโอห์มครับดังนั้น ถ้าพิจารณานะครับว่า R นี้จะเท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือจะมี อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ต่อขนานกันอยู่ดังนั้นเรายุบ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง รวมกันก่อนครับก็จะได้ว่า ตัวต้านทานตรงนี้นะครับหนึ่งส่วน R ตรงนี้จะเท่ากับหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่ง บวกด้วยหนึ่งส่วน อาร์ สอง ครับเนื่องจากต่อกันแบบขนานนะครับจะได้ว่าหนึ่งส่วน R เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง หารด้วย อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับและจะได้ว่า R ที่บริเวณนี้นะครับให้เป็น R dash นะครับ R บริเวณนี้จะเท่ากับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ทีนี้เนี่ย R dash ตรงนี้ต่อกับ อาร์ สาม อยู่แบบอนุกรมนะครับจะได้เป็นความต้านทานทั้งหมดหรือ R ดังนั้นเมื่อต่ออนุกรมจะได้ว่า R ใหญ่ครับจะเท่ากับ R dash บวกด้วย อาร์ สาม นะครับดังนั้น R ใหญ่จะเท่ากับ R dash ก็คือ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แล้วทั้งหมดบวกด้วย อาร์ สาม อีกทีหนึ่ง นะครับดังนั้นเราจะนำค่าพวกนี้นะครับเข้ามาแทนค่าตรงนี้ถ้าเท่ากับหกโอห์มแสดงว่าข้อนั้น สามารถทำให้หลอดไฟติดได้ตามเงื่อนไขนะครับ งั้นพิจารณาตัวเลือก A ครับตัวเลือก A บอกว่า อาร์ หนึ่ง เป็นหกโอห์ม อาร์ สอง เป็นสามโอห์มและ อาร์ สาม เป็นสองโอห์มดังนั้นในตัวเลือก A ครับจะได้ว่า อาร์ หนึ่ง เป็นหกโอห์มเราก็แทนค่าเข้าไปครับ อาร์ สอง เป็นสามโอห์มหารด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แล้วบวกด้วย อาร์ สาม อีกทีหนึ่งตรงนี้จะได้ว่า อาร์ เอ ออกมาเป็น สิบแปดส่วนเก้าบวกสองคือสองบวกสองเป็นสี่โอห์มซึ่งขัดแย้งดังนั้น A จึงไม่ได้ทำให้หลอดไฟติดตามเงื่อนไขครับมาพิจารณาข้อ B ครับ B อาร์ หนึ่ง เป็นแปด อาร์ สอง เป็นหก อาร์ สาม เป็นหก อ่าเราก็มาแทนค่านะครับ อาร์ บี บอกว่าเมื่อกี้ อาร์ หนึ่ง เป็นแปด อาร์ สอง เป็นหก ครับ ส่วน อาร์ สาม เป็น หก เช่นกัน คำนวณออกมาครับได้เป็น หกสิบหกส่วนเจ็ด โอห์ม ซึ่งแสดงว่าไม่เท่ากับ หก โอห์ม ดังนั้นข้อ B จึงไม่ได้ทำให้หลอดไฟติดตามเงื่อนไขครับ ข้อ C ครับ อาร์ หนึ่ง เป็น หก อาร์ สอง เป็น หก อาร์ สาม เป็น สาม แล้วก็นำมาแทนค่าครับ จะพบว่า ข้อ C นะครับ แทน อาร์ หนึ่ง เป็น หก อาร์ C ครับ จะแทน อาร์ หนึ่ง เป็น หก อาร์ สอง เป็น หก นะครับ หก บวก หก หารด้วย อาร์ สาม เป็น สาม จะเท่ากับ สามสิบหก หารด้วย สิบสอง บวก สาม เป็น หก โอห์ม ตรงตามเงื่อนไขครับ ดังนั้นข้อ C สามารถทำให้หลอดไฟติดตามเงื่อนไขได้ ส่วนข้อ D นะครับ หนึ่ง สอง สาม เป็น สี่ โอห์ม เท่ากันหมดเลยครับ จะได้ว่า R ในข้อ D ก็จะเท่ากับ สี่คูณสี่ หารด้วย สี่ บวก สี่ แล้วบวกอีก สี่ ครับ ก็คือ สิบหก ส่วนแปด บวก สี่ เท่ากับ หก โอห์ม เช่นกันครับ ดังนั้น การต่อตัวต้านทานแบบข้อ D ก็จะทำให้หลอดไฟติดตามเงื่อนไขด้วย ดังนั้นข้อที่ทำให้หลอดไฟติดตามเงื่อนไขที่กำหนดคือ ซี ดี ครับ ตอบตัวเลือกคอควายนั่นเองครับ ข้อนี้ทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ คือเราต้อง ดูก่อนนะครับว่า หลอดไฟนี้มีสเปคที่กำหนดมาอย่างไรนะครับ ก็คือ หก โวลต์ คือ V นะครับ ส่วน เก้า วัตต์ ก็คือกำลังของหลอดไฟคือ P จากนั้นเราจะใช้สูตร P เท่ากับ ไอ วี หาค่า I ที่ไหลผ่านหลอดไฟมาได้เป็น หนึ่งจุดห้า แอมแปร์ ซึ่ง หนึ่งจุดห้า แอมแปร์ครับ มันไหลทั้งวงจรนะครับ ดังนั้น ต่อมาครับ เราจะหา R รวมของทั้งวงจรก็ใช้ V รวมคูณด้วย หนึ่งจุดห้า แอมแปร์ จะได้ R รวมของวงจรมาเป็น สิบ โอห์ม R รวมของวงจรเป็น สิบ โอห์ม ดังนั้นเราจะหาค่า R ของหลอดไฟนี้จากสูตร P กำลังของหลอดไฟครับ เท่ากับ V กำลังสองหารด้วย R ครับ P เท่ากับ V กำลังสองหารด้วย R เราก็จะได้ค่า ค่า R ของหลอดไฟมา เมื่อได้ค่า R ของหลอดไฟมาแล้ว เราก็จะนำค่า R ของหลอดไฟมาหาค่า R ใหญ่ของวงจรตรงนี้ครับ เมื่อกี้เราได้ค่า R ของหลอดไฟเป็น หก โอห์ม เอ่อ สี่ โอห์ม ดังนั้นค่า R ทั้งหมดนี้เป็น หก โอห์ม เราก็ยุบตัวต้านทานพวกนี้นะครับ แล้วหาว่า ตัวเลือก เอ่อ ข้อไหนครับที่ทำให้ ยุบตรงนี้แล้วได้ค่าต้านทานเป็น หก โอห์ม จึงจะทำให้หลอดไฟติดตามเงื่อนไขนั่นเองครับ